สวัสดีครับ วันนี้ทาง Devas Natural นะครับ มีประกาศผลรางวัลนะครับของกิจกรรมดีๆนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมแทงหวยการ์ดจอรับ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้อยู่กับผู้โชคดีที่ทางเราได้จับฉลากขึ้นมานะครับ ซึ่งคนคนนั้นก็อยู่ข้างๆผมนี่เอง
สวัสดีครับ
เชิญน้องแนะนำตัวเองเลยครับ
อ๋อผมชื่อสุเมธ ดิธรรมศักดิ์หรือเช่นที่ชื่อว่าโอ๊ตนะครับ
ครับผมสำหรับน้องโอ๊ตนะครับ น้องโอ๊ตเป็นผู้โชคดีของเรานะครับ ในวันนี้ที่ที่ทางเราได้จับฉลากขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอถามก่อนว่าน้องโอ๊ตรู้จักอ่าทาง Devas Natural หรือรู้จักไอสมาคมคอมไทยระดับโลกได้ยังไงครับ
ก่อนอื่นจากเพื่อนเพื่อนแนะนำมาให้ไปกดลิงก์กดไลค์
ครับผม อ๋อครับ
พอปรากฏว่าเอ้ยมีความน่าสนใจดีเอ๊ะมีกิจกรรมมีกิจกรรมดีๆมาผมก็เลยลองไปกดไลค์เล่นดู
อ๋อครับ
และกิจกรรมแรกคือแทงหวยผมว่าเห็นเป็นกิจกรรมแรก
อ๋อ
ก็เลยลองไปกดไลค์เป็น FanPage ดูครับ
อ๋อครับผม
เป็นกิจกรรมแรกเลย
อ๋อที่ได้ลองเล่นเลยใช่ไหมฮะโอ้โหแล้วก็ได้รางวัลกันอันนี้กันมาเลยนะฮะ
ใช่ ครั้งแรกเลย ครับ
แล้วสำหรับความรู้สึกตอนที่ตอนที่ว่าตัวเองได้รางวัลนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ตอนแรกยังไม่รู้นะเพื่อนโทรมาบอกครับบอกนึกว่านึกว่าเพื่อนโม้บอกเฮ้ยมึงได้มึงได้โม้วะเนี่ย
ครับ อืม อืม โอ้โห
ผมว่า เราไปเปิดดูเอ้ยดูคลิปอะดูคลิปก่อนยังไม่กอ
อ่าครับผม
เอ้ย ดูแม่งโม้วะยังยัง
<laughs> สุดท้ายเป็นตัวเองนะครับผมโอ้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดีมากๆเลยนะครับ
อ่า อ่าใช่
ในการที่ได้ เจ็ดห้าศูนย์ จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุดไปกันฟรีๆเลยจากทาง Devas Natural ครับผม แล้วสำหรับคอมพิวเตอร์หรือว่าการ์ดจอรุ่นตัวที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คือไม่ทราบว่าใช้เป็นรุ่นอะไรอยู่ครับ
อ๋อก็เป็น จี ที เอ็กซ์ หกแปดศูนย์
โอ้ครับเป็นรุ่นท็อปของของของซีรีส์หกเลยนะฮะเนี่ย
อ่าครับ
ครับผมและ
แล้วก็มันมันก็มีมีปัญหาว่าคือมันใหญ่มันคับเครื่องและความร้อนแต่ตัวเจ็ดห้าศูนย์นี่มันมันเล็กและ
อ๋อครับผม ใช่ฮะ
มันคงไม่ร้อนมากนะ
การออกแบบมันจะเป็นแบบแบบ compact เล็กแล้วก็คือมันจะประหยัดไฟกว่ากว่ารุ่นซีรีส์หกเยอะมากครับผมด้วยความที่ว่ามันเป็น จี พี ยู ตัวใหม่ ล่าสุดจากทาง
อืม
NVIDIA เลยนะฮะ
ครับก็ได้ดูรีวิวจากในเว็บไซต์เหมือนกัน
ครับ อืมครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอเชิญคุณกิตติจากทาง Devas Natural นะครับ ได้เป็นผู้มอบรางวัล จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ให้น้องโอ๊ตครับ ขอเชิญคุณกิตติครับ
น่าสน
อ่าครับสวัสดีครับ ก็รางวัลนะครับผม
ครับเอาละครับก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับการมอบรางวัล จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ ให้กับน้องโอ๊ตผู้โชคดีของเรานะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ อย่าลืมเกาะติด FanPage เดวาเนเชอรัลหรือสมาคมคอมไทยระดับโลกของของเรานะครับ เพราะเราจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ มานำเสนอให้เพื่อนๆทุกท่านอยู่ตลอดช่วงเวลาเลยนะครับ และสำหรับวันนี้ผมและน้องโอ๊ตต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมดีๆครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ